สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันอังคารนะคะ ซึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนนำทุกท่านไปย้อนรอย เอ่อ คดีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ในสวนสยาม เครื่องเล่นบางตัวเนี่ยเกิดความชำรุดจนส่งผลให้ผู้เล่นเองเนี่ย ประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสรวมไปถึงมีคนที่เสียชีวิต วันนี้ก็เลยไปค้นๆหรือเจอเรื่องราวของ เอ่อสวนสนุกของไทยอีกที่หนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักแล้วก็เคยได้ยิน ทุกวันนี้ก็ยังมีชื่อ เอ่อ เนี้ยปรากฏอยู่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในรูปแบบของสวนสนุกและเป็นในรูปแบบของตลาดเป็นมาร์เก็ตนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า สวนสนุกแห่งนี้โด่งดังไม่แพ้ที่อื่นๆ แต่ว่าก็มีเรื่องราวชวนสยองขวัญ เรื่องบอกเล่าสิ่งลี้ลับเรื่องของผีสิงเนี่ยโหเรียกได้ว่ามากมายครบรสเลยในสถานที่แห่งนี้นะคะ วันนี้ฝนจะนำทุกท่านไปรู้จักกับแฮปปี้แลนด์ค่ะ ที่ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานในยุคก่อน รวมไปถึงเป็นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญด้วยเช่นกัน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเศรษฐกิจของไทยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คนส่วนใหญ่มีรายได้ไม่มากนักค่ะ ราคาทองในขณะนั้นก็บาทละไม่กี่บาทก็คือ รวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย บาท ปัจจุบันค่าทองเนี่ยขึ้นไป สามหมื่น แล้วนะคะ แตะแตะ สามหมื่น แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าของเงินคนที่หาเงินได้เนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เอาไว้เป็น เอ่อ ที่ท่องเที่ยวของครอบครัวนะคะ นั่นก็คือสวนสนุก ณ สวนสนุกแห่งนี้เนี่ยเก็บค่าเข้าบริการอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้น แต่เขาอนุญาตให้เด็กเนี่ยเข้าฟรี หลายคนค่ะที่ ตั้งใจก็อยากจะไปท่องเที่ยวในที่แห่งนี้สักครั้งหนึ่ง นั่นก็คือ แฮปปี้แลนด์ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าปัจจุบันเนี่ย แฮปปี้แลนด์ ได้กลายมาเปลี่ยนเป็นตลาดสด แฮปปี้แลนด์ และ แต่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันในโมเมนต์อื่นๆไป อย่างเช่นหลายๆคนก็อาจจะคิดว่า เป็นสถานที่ปลายทางของรถเมล์สายแปด รถเมล์ในตำนานที่กล่าวขานกันว่าขับไวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นจุดปลายทางมาจุดจบอยู่ที่เอ่อแฮปปี้แลนด์แห่งนี้แหละ เรียกได้ว่าย้อนกลับไปประมาณ สี่สิบห้าสิบ กว่าปีก่อนนะคะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากๆเพราะว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับคนกรุงเทพนะคะเวลาที่เรานั่งรถผ่านเนี่ยมองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีปราสาทหลังใหญ่เป็นปราสาทเหมือนฝรั่งเลยค่ะดูใหญ่โตนะคะใครๆมองก็ต้องเหลียวหลังครอบครัวหลายๆครอบครัวตั้งใจไว้ว่าสักครั้งหนึ่งจะพาลูกเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ให้ได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประเทศไทยของเราเนี่ยมีสวนสนุกเกิดขึ้นก็คือแฮปปี้แลนด์ตั้งตระหง่านอยู่ในย่านของบางกะปิ ทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นตลาดสดในชื่อเสียงโด่งดังนะคะแต่ว่า ก็มีเรื่องเล่าขานมากมายเลย ในยุคนู้นนะคะสวนสนุกเอ่อเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ค่ะแน่นอนค่ะว่ามันเป็นสถานที่ที่ยอดฮิตของทุกเพศทุกวัยของคนไทยในสมัยนั้น แต่ คนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพแถบย่านบางกะปิหรือเหนือใต้ออกตกนะคะ ต่างจังหวัดเองเนี่ยก็อยากจะมุ่งหน้ามาเที่ยวที่แฮปปี้แลนด์สักครั้งหนึ่งหนุ่มสาวก็ควงแขนเกี่ยวก้อยกันมาออกเดทบ้างก็มี พ่อแม่ยุคนั้นก็ถึงขั้นหอบลูกจูงหลานมาเที่ยวนะคะบางบ้านก็หิ้วปิ่นโตเอาข้าวเอาน้ำเอาขนมเนี่ยเตรียมกันไปรับประทานในสถานที่แห่งนั้นกันเพราะว่ามันอยู่อยู่ตั้งอยู่ไกลอะค่ะบางกะปิแล้วก็ไม่ค่อยมีของขายสักเท่าไหร่จึงต้องมีการหอบหิ้วกันติดไม้ติดมือไปจากบ้านนะคะแต่ทว่าสวนสนุกเนี่ย พอเวลามันเราเปิดไป สักพักหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการตรวจเช็คตามมาตรฐานหรือดูแลเครื่องเล่นให้ดีเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ซึ่งแฮปปี้แลนด์เองเนี่ยก็เป็นสวนสนุกที่เปิดมาได้เพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นก็เกิดเรื่องน่าเศร้าใจนะคะเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยมีการปล่อยปละละเลย ไม่บำรุงรักษาเครื่องเล่นเมื่อกาลเวลาผ่านไปก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหลายอย่างค่ะจนภายหลังคนรุ่นก่อนๆหลังๆต่อมาเนี่ยก็มีการบอกเล่ากันปากต่อปากว่าสวนสนุกแฮปปี้แลนด์เนี่ยถึงแม้จะเป็นสวนสนุกแห่งแรกๆของประเทศไทยเนี่ยได้สร้างเหตุการณ์สยดสยองอะไรเอาไว้บ้างนะคะ ในยุคสมัยที่สวนสนุกแฮปปี้แลนด์รุ่งเรืองนะคะก็เรียกได้ว่าได้รับความนิยม ซึ่งในนั้นเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเครื่องเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์รถไฟเหาะ เรือหันษาปาเป้าม้าหมุนชิงช้า อ่า กระดานหก รถบัมป์ รวมไปถึงมีบ้านผีสิงที่ขนาดไม่ใหญ่มาก แน่นอนว่ามันก็ไม่เทียบกับสวนสนุกยุคหลังๆหรอก อย่าง Dream World เองหรืออะไรเงี้ย มันเทียบไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นสวนสนุกแรกๆที่เกิดขึ้น ในบ้านเรา ก็ถือว่าทันสมัยที่สุดในยุคนั้นละกัน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอเวลาผ่านไปได้สักพักเนี่ย พอเครื่องเล่นส่วนใหญ่มันเก่าเนี่ย มันชำรุด มันก็ เอ่อ เกิดเหตุเกิดขึ้นนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันน่าสยดสยองตรงที่ มันเกิดขึ้นกับเด็กนะคะ บางรายเสียชีวิตบางรายบาดเจ็บสาหัสนะคะ เล่ากันว่าบางคนเนี่ยนั่งชิงช้าหรือม้าหมุนอยู่เนี่ยก็มีการพลัดตกลงมาตายบ้างก็มี บางรายเล่นเรือหันษานะคะ ก็เกิดพลัดตกน้ำจมน้ำตายบ้างก็มี รถไฟเอ่อ เหาะอย่างเงี้ยก็ตกจากรางเสียชีวิตก็มีนะคะ แถมมีกรณีบาดเจ็บเอ่อที่แบบพ่อแม่สุดสะเทือนใจที่สุดนะคะ อย่างเช่นมีเด็กที่นั่งชิงช้าสวรรค์เนี่ย จู่ๆเด็กคนดังกล่าวเนี่ยโผล่หัวออกไปนะคะ นอกตัวชิงช้า ในขณะที่ชิงช้าสวรรค์มันมันกำลังทำงานอยู่เนี่ย พ่อแม่ไม่ทันระวังนะคะ ทันใดนั้นนะคะ ก็มีบางส่วนของโครงโลหะเนี่ยที่มันอยู่ด้านนอกชิงช้าเนี่ยตัดเอาคอของเด็กคนที่ยื่นหัวออกไปเนี่ยขาดบ้างก็มี เนื่องจากว่าชิงช้ามันหมุนนะคะ ซึ่งมีข่าวกันว่าเกิดเหตุแบบนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งรายมีหลายรายด้วยกัน ดังนั้นค่ะ ถ้ามีถ้าให้เรามองจากปัจจุบันมองเข้าไปนะคะ จริงๆแล้วแฮปปี้แลนด์ในยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อสวนสนุกสไตล์งานวัดทั่วๆไปอ่ะ เป็นสวนสนุกที่คนชั้นกลางเนี่ยเข้าไปเล่นกัน เพราะว่าถ้าหากเทียบกับแดนเนรมิตหรือแบบ Dream World เนี่ยก็อาจจะเทียบกันไม่ได้ เพราะว่ามีความเอ่อทันสมัยมากกว่า คนสมัยก่อนก็เลยแบบ ไม่รู้จะไปไหนก็ไปเล่นที่แห่งนี้กันนะคะ เพราะในยุคนั้นเนี่ย Dream World ก็ยังสร้างไม่เสร็จ มีเรื่องราวเล่าขานกันว่าบางคนนะคะ พอมันมีข่าวเรื่องการเสียชีวิตจากเครื่องเล่นเนี่ย บางคนก็มีการเล่ากันต่อๆกันมาว่ามีเหตุการณ์ที่เด็กเนี่ยถูกฆ่าหันศพ แล้วก็เอาไปหมกไว้ในบ้านผีสิงนะคะ เอาศพไปทิ้งไว้จนเน่าในนั้นเลยก็มี บางคนก็ตายแบบแปลกๆ แล้วก็สยองขวัญมากๆ ก็คือ เอ่อ ว่ากันว่ามีโรคจิตคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบเข้ามาแล้วก็ลักพาตัวเด็กนะคะ ที่มาเล่นเครื่องเล่นในตอนกลางวันเนี่ย แล้วก็นำไปเชือดฆ่าปาดคอตายในตอนกลางคืน แล้วก็ทิ้งศพไว้บริเวณต่างๆของสวนสนุก แฮปปี้แลนด์นะคะ จึงเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่มีการตาย มีศพเด็กจำนวนมาก และไม่มีใครรู้ว่าฆาตกรคนนั้นเป็นใคร ทำไปเพื่อจุดประสงค์อะไร แต่ทางสวนสนุกก็มีการปิดข่าวเอาไว้เพราะกลัวว่าคนจะไม่มาเที่ยวจะไม่มาเล่นกัน แต่ท้ายที่สุดพอมันเกิดเหตุการณ์บ่อยๆครั้งเข้าข่าวมันก็ปิดไม่อยู่นะคะ จึงทำให้ข่าวนี้เล็ดลอดออกไปนะคะ ว่ากันปากต่อปาก อาจเรื่องจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือเครื่องเล่นเนี่ยมีการชำรุดแล้วก็มีเด็กเสียชีวิต แต่เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็ถูกเล่าขานกันไปจนกลายเป็นเรื่องสยดสยองนะคะมีคนบอกว่า เอ่อ นอกจากที่ มันมีเหตุโศกสลดเกิดขึ้นแล้วนะคะ บ้างก็เล่าลือถึงความเฮี้ยนของเด็ก บ้างก็มีบางคนได้ยินเสียงเด็กร้องกระจองงอแง เสียงเด็กร้องไห้ในเวลาค่ำคืนน่ะนะคะ ทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่า เอ่อ แฮปปี้แลนด์แห่งนี้เนี่ยมันได้ถูกปิดตัวลงและก็กลายมาเป็นตลาดสดแฮปปี้แลนด์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องน่ากลัวอย่างที่เล่าขานกันมา แต่ว่าก็นำเรื่องราวเรื่องนี้มาฝากกันว่าครั้งหนึ่งประเทศไทยของเราก็มีสวนสนุกที่ชื่อแฮปปี้แลนด์แล้วมันก็เกิดเรื่องราวมากมายเลย สำหรับสวนสนุกแห่งนี้นะคะสิริอายุรวมในการเปิดใช้บริการเนี่ยเปิดมาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นเองก็คือระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้าจนมาปิดบริการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพียงเท่านั้นนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวของสวนสนุกที่นำมาฝากกันค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะข้ามไปที่อื่นบ้างเป็นต่างประเทศ จะมีสวนสนุกที่ไหนที่น่าสยดสยองขวัญอีกนั้นก็ติดตามรับฟังกันได้ใน episode ถัดไป วันนี้ฝนวลาสินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ